สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะขอเรียกชื่อว่าครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้ นะครับเป็นขั้นตอนการนับจำนวนสามเหลี่ยมที่เราสนใจนะ ในคลิปนี้ก็เป็นการหาจำนวนรูปสามเหลี่ยมตอนที่สอง สามเหลี่ยมที่เราสนใจในที่นี้นะเริ่มต้นว่าถ้าเรามีสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวสามหน่วยนะ ข้างในเนี้ยมีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะ รูปสามเหลี่ยมบางรูปนะปลายแหลมอยู่ด้านบนอย่างรูปนี้นะฐานเป็นเส้นตรง ปลายแหลมอยู่ด้านบนนะ การนับรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยนะบันทึกคลิปให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ในคลิปนี้เราจะสนใจนะจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะว่า ฐานเป็นเส้นตรงอยู่ด้านบน ปลายแหลมอยู่ด้านล่างอย่างรูปนี้สีเหลืองรูปที่หนึ่งนะ สีเหลืองรูปที่สองสีเหลืองรูปที่สาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะความยาวด้านหนึ่งหน่วย อยู่ในสามเหลี่ยมนะที่มีความยาวด้านสามหน่วย อย่างรูปที่สองนะ สีเขียวนะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ปลายแหลมด้านล่าง นะฐานเป็นเส้นตรงอยู่ด้านบนนะ อยู่ในสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยที่มีความยาวด้านสี่หน่วย เพราะในคลิปนี้นะเราจะสนใจลักษณะของรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะสีเขียวสีฟ้าทำนองนี้ ก็มาดูบทนิยามกันนิดหนึ่งนะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะใช้สัญลักษณ์ เอ เอ็น นะคลิปนี้ก็เลยขอใช้สัญลักษณ์เป็น บี เอ็น นะ ในรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ายาว n หน่วยนะอันนี้สามหน่วยอันนี้สี่หน่วยอันนี้ห้าหน่วย บี เอ็น นะ เท่ากับจำนวนรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ปลายแหลมอยู่ด้านล่างฐานเส้นตรงอยู่ด้านบนนะ ที่มีความยาวนะความยาวด้านเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามถึง n นะ อย่างในรูปนี้นะรูปใหญ่ความยาวด้านห้าหน่วยนะ มีรูปเล็กๆอยู่ทั้งหมดกี่รูป เดี๋ยวเราจะค้นหากัน แล้วก็คลิปนี้นะ ครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้ก็เป็นขั้นตอนการนับ นะพอเข้าใจขั้นตอนการนับแล้วก็จะ พิสูจน์เป็นสูตรทั่วไปนะ พิสูจน์โดยใช้ recurrent relation นะพิสูจน์โดยใช้ matrix determinant นะคนที่สนใจข้อพิสูจน์ก็ติดตามดูนะคนที่ต้องการขั้นตอนการนับก็ เอาผลไปใช้เลย ทบทวนบทนิยามอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมทั้งตัวอย่างนะ บี เอ็น นะเรามีสามเหลี่ยมด้านเท่ายาว นะด้านยาด้านยาว n หน่วยนะ บี เอ็น หมายถึงจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างในนะปลายแหลมอยู่ด้านล่างฐานเป็นเส้นตรงอยู่ด้านบนนะ บี หนึ่ง นะรูปเนี้ยนะ สามเหลี่ยมด้านเท่ายาวหนึ่งหน่วย สามเหลี่ยมปลายแหลมมันไม่มีในนี้เนี่ยนะปลายแหลมอยู่ด้านล่างนะไม่มีนะ บี หนึ่ง ก็เป็นศูนย์ อันนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสองหน่วย มีสามเหลี่ยมเล็กๆสีฟ้าอยู่ข้างในหนึ่งรูป บี สอง ก็เลยมีค่าเป็นหนึ่ง รูปใหญ่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสามหน่วย นะแจงนับแล้วนะ มีสามเหลี่ยมรูปเล็กๆสีเขียวอยู่สามรูปหนึ่ง สอง สาม บี สาม ก็เลยมีค่าเป็นสามนะหมายเหตุนะ ถ้าเราสนใจ เอ เอ็น จำนวนรูปสามเหลี่ยมนะ ปลายแหลมอยู่ด้านบน ฐานเป็นเส้นตรงอยู่ด้านล่างไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปหมายเลข ห้าร้อยห้าสิบนะจะสอนวิธีนับนะ การนับแบบเป็นขั้นตอนแล้วก็พิสูจน์สูตรให้ดูด้วย นะในคลิปนี้จะ หา บี เอ็น กันนะ นะ n เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามนะคำนวณแล้วนะ ตอนนี้ n เป็นสี่ สามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะความยาวด้านสี่หน่วย เรามาแจงนับกันนะ สามเหลี่ยมรูปเล็กความยาวด้านหนึ่งหน่วยนะก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกรูปนะการนับแบบนี้เนี่ยในทางคณิตศาสตร์ก็ถือว่าถือว่าสมในกับการมองจุดยอดเห็นไหม จุดยอดอันเนี้ยสมในกับรูปนี้หนึ่ง จุดนี้กับรูปนี้สองเพราะฉะนั้นที่เรานับเป็นหกรูปเนี่ยเรานับจุดยอดนี้ก็พอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามเหลี่ยมสีเขียวนะความยาวด้านสองหน่วยนะนับที่นี่ก็ได้นะนับตรงนี้ก็ได้จุดยอดของมัน นะก็แปลว่า นะขนาดหนึ่งหมายถึงความยาวด้านหนึ่งหน่วยนะ มีหนึ่งบวกสองบวกสามมีหกรูป นะความยาวด้านสองหน่วยมีหนึ่งรูปนะดูที่จุดยอดตัวนี้เพราะฉะนั้น บี สี่ ก็เลยมีค่าเป็นเจ็ด นะเราจะเรียนกันอย่างช้าๆกันนะ แจงนับให้เห็นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการนับนะ มาทำตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีก นะ n เป็นห้า สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะความยาวด้านห้าหน่วย รูปเล็กเนี่ยแจงนับจริงก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นะจนกระทั่งรูปนี้สิบ นะหรือจะนับแบบนี้ก็ได้มองที่จุดยอดของมันเนี่ยเขาเรียกสมในของการนับ หนึ่งสมในกับรูปนี้ สองสมในกับรูปนี้ รูปสุดท้ายจุดนี้ คือรูปนี้ นะเพราะฉะนั้นเรานับจุดยอดแล้วบวกทบกันก็ได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่นี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่บวกกันเป็นเลขสิบ ก็แปลว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะความยาวด้านหนึ่งหน่วยมีสิบรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสองหน่วยนะแจงนับกันหนึ่ง สอง สาม หรือมองที่จุดยอดนี้ก็ได้หนึ่งนะสมในกับรูปนี้ จุดนี้จุดที่สองสมในกับรูปนี้จุดที่สาม นะแจงนับตามจุดยอดก็หนึ่งบวกสองได้สาม บี ห้า สิบสาม n เป็นหกนะรูปจะเยอะมากขึ้นก็แจงนับดูที่จุดยอดเลยนะ หนึ่ง by หนึ่งขนาดหนึ่งหน่วยเนี่ยนะ เห็นชัดเจนจุดนี้รูปนี้จุดนี้รูปนี้นะ รูปกับจุดสอดคล้องกันเห็นชัดเจนเลย เราก็นับจุดยอดหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเป็นสิบห้ารูป สามเหลี่ยมด้านเท่านะความยาวด้านสองหน่วย นะอันนี้แรงเงาให้ดูรูปเดียวนะดูที่จุดยอดรูปนี้นะจุดยอดนี้ไม่ได้แรงเงาให้แต่ว่าถือเป็นรูปที่สองรูปที่สามนะสี่ ห้า หก นะใช้หลักการบวกก็หนึ่งบวกสองบวกสามเป็นหกรูป นะสามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสามหน่วยปลายแหลมอยู่ด้านล่างมีรูปเดียว หนึ่ง นะจับบวกกันก็เป็นยี่สิบสอง บี หก มีค่าเท่ากับยี่สิบสอง นะอ่ะอดทนนับให้ครบถ้วนนะจะได้เป็นตัวอย่างไว้อ้างอิงนะเปรียบเทียบกับขั้นตอนนะเดี๋ยวพอขั้นตอนการนับเนี่ยจะง่ายนะดูนิดเดียวได้ยี่สิบสองเลยนะ แต่ตอนนี้นะฝึกนับก่อนนะจะได้เอาไว้เป็นตัวอย่าง ต่อไปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ความยาวด้านเจ็ดหน่วย นะ ในนี้มีสามเหลี่ยมรูปเล็กความยาวด้านหนึ่งหน่วย กี่รูป นะ รูปสามเหลี่ยมกับจุดยอดนะรูปเล็กก็เลยสอดคล้องกันพอดีเห็นชัดเจนนะจุดนี้กับรูปนี้หนึ่ง จุดนี้กับรูปนี้เป็นสองจุดนี้กับรูปนี้เป็นสามเพราะฉะนั้นการนับว่ามีกี่รูปก็เอาจุดพวกนี้บวกทบกันหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกนี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบวกทบกันเป็นยี่สิบเอ็ด นะลักษณะบวกทบกันอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะเป็นวิธีนับแบบรวดเร็วนะ อันนี้นับแบบช้าๆแจงนับกันก่อน สามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสองหน่วยจุดยอดนี้แรงเงาให้เห็นนะนี่คือสามเหลี่ยมด้านเท่า นะสีเขียวตัวนี้นะ จุดยอดที่นี่หนึ่งรูปสองรูปสามรูปและอันนี้มีสามนี้มีสี่บวกทบกันก็หนึ่ง สอง สาม สี่บวกทบกันเป็นสิบ สามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านสามหน่วยนะมีสามรูปนะหนึ่งบวกสองเป็นสาม บวกทบกันก็เป็น สามสิบสี่รูป บี เจ็ด มีค่าเป็นสามสิบสี่นะ อ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะจะได้เอาไว้ตรวจสอบสูตรนะตรวจสอบวิธีลัดกันว่าบวกแล้วต้องได้เท่ากันนะอันนี้แจงนับจริงจะได้มั่นใจ n เป็นแปดนะ สามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้านหนึ่งหน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบวกทบกันเป็นชั้นๆ หนึ่งถึงเจ็ดบวกทบกันเป็นยี่สิบแปดนะ ความยาวด้านสองหน่วยเห็นไหมมันจะลดหลั่นลงมา หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า สิบห้าหน่วยทบกันละ ความยาวด้านสามหน่วยก็หนึ่ง สอง สามบวกทบกันเป็นหก นะแต่เนื่องจาก n เป็นแปดมันมีอีกรูปหนึ่งคือ ความยาวด้านสี่หน่วยมีหนึ่งรูป บวกทบกันเป็น ห้าสิบ บี แปด มีค่าเป็นห้าสิบ ต่อไปเป็นการฝึกสังเกตนะเมื่อกี้ที่เราแจงนับ n เป็น นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่นี่มาดูแยกกลุ่มกันนะ n เป็นเลขคี่ บี หนึ่ง เป็นศูนย์นะ บี สาม เป็นสาม บี ห้า เป็นสิบสาม บี เจ็ด เป็นสามสิบสี่ นะสังเกตดูการเพิ่มของจำนวนรูปนั้นนะจะได้เห็นกรณีทั่วไปได้ง่ายขึ้นนะ จาก บี หนึ่ง มา บี สาม เนี่ย นะ หนึ่งบวกสองนี่คือการเพิ่มของมัน นะ จาก บี สาม มา บี ห้า นะการเพิ่มของมันก็ ขนาดหนึ่งหน่วยสามบวกสี่มีขนาดสองหน่วยหนึ่งบวกสอง จาก บี ห้า มา บี เจ็ด นะจะมีการเพิ่มขนาดนะ ขนาดสามหน่วย นะ ขนาดหนึ่งหน่วยห้าบวกหก นะขนาดสองหน่วยสามบวกสี่ขนาดสามหน่วยหนึ่งบวกสอง แต่โดยรวมจะเห็นว่าเนี่ย n เป็นเจ็ด เวลาเพิ่มนี่สีม่วงเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ n เป็นห้าเวลาเพิ่มเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ n เป็นสามส่วนที่เพิ่มมาหนึ่งบวกสอง นะก็สังเกตเห็นแล้วนะ n เป็นสาม หนึ่งบวกสอง ห้าก็หนึ่งถึงสี่ เจ็ดก็หนึ่งถึงหกที่เพิ่มขึ้นมานะฝึกสังเกตกัน นะเพราะฉะนั้น บี หนึ่ง เป็นศูนย์ นะ บี สอง เค บวกหนึ่งกับ บี สอง เค ลบหนึ่ง บวกได้ส่วนที่เพิ่ม ซิกมา i i หนึ่งถึงสองนะซิกมา i i หนึ่งถึงสี่นี่คือส่วนที่เพิ่ม ก็จะสอดคล้องกันพอดีว่า บี หนึ่ง เป็นศูนย์นะ บี สาม เป็นสาม บี ห้า เป็นสิบสาม บี เจ็ด เป็นสามสิบสี่อยากรู้ บี เก้า ก็เจ็ดสิบโดยการบวกทบนี่คือคิดเลขเร็วขึ้นเลยไหม แต่นี่มันอาจจะมองว่าเป็นสูตรนะยังไม่ตรงกับชื่อคลิปนี้ว่าครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้นะสิ่งที่เห็นตรงหน้านี่ทำแบบนี้แล้วได้ก็เชื่อถือได้เลยเพราะว่าเราแจงนับจริง แต่เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการนับแบบรวดเร็วนะ ว่า คิดเลขแค่ไหนก็พอที่จะได้เลขเหล่านี้ ต่อไปฝึกสังเกตกรณี n เป็นเลขคู่นะ บี สอง เป็นหนึ่ง บี สี่ เป็นเจ็ด บี หก เป็นยี่สิบสอง บี แปด เป็นห้าสิบนี่คือเรานับจริง แต่ดูการเพิ่มของมันนะ บี สอง มา บี สี่ ค่าที่เพิ่มก็คือหนึ่งบวกสองบวกสาม บี สี่ มา บี หก สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกเข้ามานะ บี หก มา บี แปด สิ่งที่เพิ่มก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็สังเกตเห็นเป็นสูตรแล้วนะ จากสองมาสี่บวกเพิ่มหนึ่ง สอง สาม จากสี่มาหกบวกเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาแปดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบวกทบเข้ามา นี่คือลักษณะของพจน์ทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่บวกกันถึงเนี่ย สับสคริปต์มันจะต่ำไปนิดหนึ่งเห็นไหมนี่ถ้านี้เลขหกตัวนี้เลขห้า ตัวนี้เลขสี่นี่เลขสามอันนี้คือสูตรทั่วไปของ สิ่งที่บวกทบเข้ามา เริ่มต้นด้วย บี สอง เท่ากับหนึ่งแล้วก็บวกทบเข้ามา บี สอง เป็นหนึ่ง บี สี่ เป็นเจ็ด บี หก เป็นยี่สิบสอง บี แปด เป็นห้าสิบนะ บี สิบ เป็นเก้าสิบห้านะลักษณะนี้นะเรียนสูงขึ้นนั้นนะก็เรียกว่า สูตร เวียนเกิด recurrent relation นะแต่ในคลิปนี้เนี่ยจะสอนทั้งวิธีคิดเลขเร็วคือครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้นะเดี๋ยวจะได้เลขห้าสิบได้เลขเก้าสิบห้าได้เลขหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเลยนะ กับนะ พิสูจน์สูตรเลยในเทอมของตัว n นะ อยากรู้ว่า บี สิบสอง มีค่าเท่าไหร่แทนค่า n เป็นสิบสอง ได้เลขหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเลย เดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์สูตร อ่ะมาทำงานตามขั้นตอนนะครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้นะกรณี n เป็นเจ็ดนะนะครูก็บอกให้ทำตามนี้เลยขั้นที่หนึ่งนะ n เป็นเจ็ดก็เขียนตัวเลขเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เขียนละ ขั้นที่สองนะดึงหนึ่งลงมา หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปด บรรทัดนี้บวกทบกันนะ พอขั้นที่สาม นะ ดึงยี่สิบเอ็ดลงมา ดึงสิบลงมาดึงสามลงมา สามสิบ ยี่สิบเอ็ดบวกทบกันได้สามสิบสี่ นะ สิ่งที่เราทำขณะนี้เนี่ยนะ สอดคล้องกันพอดีเลยว่านะ ยี่สิบเอ็ดนะ นับตัวนี้สินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบวกกันเป็นยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ถึงบวกกันก็เป็นสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแจงนับตัวนี้เนี่ยนะเขามาสรุปเป็นขั้นตอนการทำงานนะ อันนี้ก็ Copy มาเห็นเลยว่านี่ทำงานโดย Excel เลยนะ ดึงลงมาบวกทบอะไรพวกนี้นะ บี เจ็ด ได้สามสิบสี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานตามขั้นตอนนี้นะ n เป็นเจ็ดขั้นที่หนึ่งเขียนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงเจ็ด นะขั้นที่สอง นะดึงหนึ่งลงมา หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้ากับหกได้ยี่สิบเอ็ดนะ นะคนที่ใช้ Excel ไม่เป็นก็ บวกด้วยเครื่องคิดเลขไปนะ คนที่ใช้ Excel เป็นเขาเขียนเป็นโปรแกรมเลยนะ ส่วนเลขแปดสิบสี่เนี้ยนะไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ นี่คือจำนวนรูปสามเหลี่ยมเล็กๆปลายแหลมอยู่ด้านบนฐานอยู่ด้านล่าง นะ สามสิบสี่นี่คือเนื้อหาในคลิปนี้นะ สามเหลี่ยมปลายแหลมอยู่ด้านล่างฐานอยู่ด้านบนเห็นไหมทำงานตามขั้นตอนแล้วได้สามสิบสี่เหมือนกันนะตรงกับที่เราแจงนับจริงเมื่อตะกี้เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราทำไว้เมื่อกี้เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยี่สิบเอ็ดตรงพอดีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ได้สิบจอดคล้องกันนะสมในในแง่ของการนับหนึ่งบวกสองได้สาม นะอันนี้คือแจงนับจริง อันนี้คือจะเรียกวิธีลัดก็ได้นะทำไปตามนี้เถอะนะเดี๋ยวได้สามสิบสี่นะ อันนี้ก็อธิบายว่าครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้ได้สามสิบสี่ ตรงกับจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เราแจงนับด้วย นะอีกหนึ่งตัวอย่างนะอันนี้ n เป็นเลข แปดนะเลขคู่ ขั้นที่หนึ่งเขียนเลขเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขั้นที่สองนะ บวกทบ หนึ่งดึงลงมาหนึ่ง สองได้สาม สาม สามได้หก หก สี่ได้สิบ บวกกันนะ สิบ สิบห้านะสิบห้า หกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ดได้ยี่สิบแปดนี่สามสิบหก นะขั้นที่สามดึงยี่สิบแปดลงมายี่สิบห้าดึงสิบห้าลงมา การที่เราดึงลงมาเนี่ยมันสมในกับการแจงนับที่เราแจงนับไว้เมื่อตะกี้นี่เลยนะ ขนาดหนึ่งหน่วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบวกทบกันเป็นยี่สิบแปด ก็นี่ไงเราบวกทบกันได้ยี่สิบแปดเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกทบกันเป็นสิบห้ามันก็ตรงพอดีกับนะแจงนับจากรูปสามเหลี่ยมก็ได้ นะแจงนับไว้เมื่อกี้ก็ได้นะ เลขหกตรงพอดีเลยนะคำว่าตรงพอดีเนี่ยมันคือการแจงนับที่เราพิสูจน์ไว้แล้วนะ ความยาวสี่หน่วยเลขหนึ่ง บวกทบกันเป็นห้าสิบ เนี่ยนะ ครูครับทำแบบนี้แล้วได้แน่นอน บี แปด เป็นห้าสิบ นะ สามเหลี่ยมปลายแหลมอยู่ด้านบนหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ อ่ะมาดูเนื้อหาถัดไปว่านี่คือทำตามขั้นตอนได้สิ่งที่ต้องการ บี แปด เป็นห้าสิบ เราจะหาสูตรกันละนะว่า แทนค่า n เป็นแปด บี แปด เป็นห้าสิบ มองเป็นสูตรกันเลยนะดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะ เด็กประถมนะจะไปสอบเข้าม หนึ่ง ท่องสูตรไปเลย นะ พิสูจน์ไปก็ยากนะมันเด็กประถมครูบอกใครอยากจำเป็นสูตรก็จำเป็นสูตร นะใครจำแบบ Excel เป็นขั้นตอนการนับเมื่อกี้นี้ก็ได้นะ กรณี n เป็นเลขคู่นะสูตรคือ หนึ่งส่วนยี่สิบสี่ คูณ n n บวกสอง สอง n ลบหนึ่ง กรณี n เป็นเลขคี่สูตรคือ หนึ่งส่วนยี่สิบสี่ n ลบหนึ่ง สอง n บวกสาม n บวกหนึ่ง อ่ะนักเรียนประถมท่องสูตรไปเลย นะ นักเรียนม.ต้นนะพวกที่ชอบนะ recurrent relation นะหรือรู้จักแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์กันนะ พวกที่เข้าค่ายอบรมในค่ายก็จะมีนะ recurrent relation บี หนึ่ง เป็นศูนย์ นะอันนี้มองหา subscript เลขคี่กันนะ จากสูตรนะ เวียนเกิด ซิกมาตัวนี้นะ เด็กมอต้นที่เขารู้จัก recurrent relation นะเขาเข้าค่ายอบรม ตัวนี้เขาท่องจำกันแล้วนะ ผลบวก i กำลังหนึ่ง นะ b สอง k ลบหนึ่งย้ายข้างมานะ หาผลบวก k ตั้งหนึ่งถึง n ทั้งสองด้าน นะด้านนี้เนี่ยนะ subscript มัน นะจะหักล้างกันเหลือแค่ตัวมากสุด สอง เอ็น บวกหนึ่ง กับตัวน้อยสุดคือ บี หนึ่ง ส่วนด้านนี้นักเรียนมต้นนะเขารู้แล้วนะผลบวกกำลังสองผลบวกกำลังหนึ่งเนี่ยสูตรคืออะไรก็จัดรูป นะ กระจายได้ตัวนี้ บี หนึ่ง เป็นศูนย์แทนค่าแล้วนะ ด้านนี้จะกระจายหรือแยก factor ก็ได้นะ แต่เนื่องจากเนี่ยเราอยากได้นะ บี เอ็ม แทนค่าและได้คำตอบเลยก็จัดรูปนิดนึง m เป็นเลขคี่ สอง เอ็น บวกหนึ่ง แทนค่า n ในเทอมของ m แทนค่าและจัดรูปได้สูตรละ อันนี้คือสูตรแทนค่าและได้ b หนึ่ง b สอง b สาม b ห้า b เจ็ด เพราะตอนนี้เราดู subscript เลขคี่ ต่อไปสูตรสำหรับ subscript เลขคู่นะ บี สอง เป็นหนึ่งนะ บี สอง เค บวกสอง เท่ากับ บี สอง เค บวกส่วนที่เพิ่มนะตอนที่เราแจงนับจนกระทั่งสังเกตเห็นสูตรทั่วไปนี่แหละนะ บี สอง เค ย้ายข้างมาด้านนี้นักเรียนม.ต้นเขารู้แล้วล่ะ สูตรผลบวกกำลัง i กำลังหนึ่งอ่ะนะ ซิกมาทั้งสองด้านนะ ด้านนี้เวลาบวกกันก็หักล้างกันเหลือแค่เทอมที่ subscript มากสุดกับ subscript น้อยสุด ทางด้านนี้นะผลบวก k กำลังสองผลบวก k กำลังหนึ่งผลบวกของหนึ่ง นักเรียนม.ต้นนะ รู้สูตรผลบวกแล้วนะ บี สอง เป็นหนึ่งนะ ถัดไปนะ จัดรูปอีกนิดหนึ่งก็คือให้ m เท่ากับ สอง เค บวกสอง เห็นไหมเป็นเลขคู่ นะเพราะฉะนั้น k ก็เลยมีค่าเป็น m ลบสองส่วนสอง แทนค่ามาในสูตรนี้แล้วก็แปลว่าถ้า m เป็นเลขคู่ bm จะมีสูตรเป็นตัวนี้ กระจายและแยกตัวประกอบก็ได้สูตรตรงกับที่นักเรียนประถมท่องจำเมื่อตะกี้นี้ นะแต่วิธีพิสูจน์นะก็แยกกลุ่มเลข subscript เลขคู่ แยกกลุ่ม subscript เลขคี่ แล้วก็ได้สูตรทั่วไปนะแทนค่าและได้คำตอบเลย นะประถมท่องจำไปนะม.ต้นรู้จักซิกมารู้จักจัดรูปพิชคณิตก็พิสูจน์ได้นะ นักเรียนม.ปลายเขาเรียนเกี่ยวกับ Matrix Determinant ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะ จากการที่เรารู้ว่านะ บี สอง บี สี่ บี หก บี แปด นะมีค่าเป็น หนึ่ง เจ็ด ยี่สิบสอง ห้าสิบ นะเขาก็จะไปหา พหุนามดีกรีสามนะที่ผ่านจุดสี่จุดนี้ โดยใช้สูตร determinant นะใครสนใจก็ไปดูคลิปหมายเลขห้าร้อยสี่สิบสองได้เลยนะ การหาพหุนามดีกรีสามที่ผ่านจุดสี่จุด นะ กระจายค่า determinant แล้วได้สูตรนี้ นะ เขียน บี เอ็น นะมีสูตรเป็นนะ ก็ได้สูตร นะ บี เอ็น ในเทอมของ n กรณี n เป็นเลขคู่ ต่อไปกรณี subscript เป็นเลขคี่นะ บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี เจ็ด ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราแจงนับไว้เมื่อกี้นี่ไง นะความหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือผ่านจุดหนึ่งศูนย์ผ่านจุดสามสามผ่านจุดห้ากับสิบสามผ่านจุดเจ็ดกับสามสิบสี่ กำหนดจุดผ่านสี่จุดจงหาพหุนามดีกรีสามผ่าน นักเรียนม.ปลายเข้าสูตร determinant ห้า by ห้า เลย นะแล้วก็กระจายสูตรถัดไปเขียน บี เอ็น ในเทอมของ n นะ แยก factor นะ ได้สูตร บี เอ็น ละ นะวันในคลิปนี้นะ ถ้าอยาก นับ นะโดยใช้ Excel นะก็ใช้เหตุผลอย่างที่อธิบายเมื่อกี้นี้ครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้ได้จริงๆนะแต่ถ้าจะเอาสูตรไปใช้เลยก็นะ อย่าลืมว่ากรณีเลขคู่กับเลขคี่แตกต่างกัน นะ ครูครับทำไมทำแบบนี้แล้วได้ก็จะสรุปว่าถ้ามีสามเหลี่ยมด้านเท่าความยาวด้าน n หน่วยนะ เลขคู่และเลขคี่นะแยกกรณีกันนะแต่ถ้าเรานับสามเหลี่ยมปลายแหลมอยู่ด้านบนปลายแหลมอยู่ด้านล่างมีกี่รูป นะ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะยังมีคลิป ที่สามในในหัวข้อนี้ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ